Amarinbooks Podcast ทดลองฟังกับ Amarinbooks Podcast
ความตายครั้งที่มีความหมายมากที่สุด เรเชล จอยซ์ เขียน ธิดารัตน์ เจริญชัยชนะ แปล บทที่หนึ่ง ฮาโรกับจดหมาย จดหมายที่จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างมาจนถึงในวันอังคาร มันเป็นยามเช้าแสนธรรมดาช่วงกลางเดือนเมษายน ที่มีกลิ่นหอมของผ้าซักสะอาดและหญ้าตัดใหม่ ฮาโรลด์ ฟราย เพิ่งจะโกนหนวด สวมเสื้อเชิ้ตสะอาดกับเนคไท นั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารเช้ากับขนมปังปิ้งที่เขาจะไม่แตะต้อง เขาเพ่งสายตามองผ่านหน้าต่างห้องครัวไปยังสนามหญ้าที่ตัดแต่งเรียบร้อย มีหญ้าที่ยังชี้โดดเด่อยู่บ้างกลางสนาม ข้างๆราวตากผ้าแบบยืดหดได้ของมอรีน และอยู่ติดกับแผงรั้วทั้งสามด้านของเพื่อนบ้าน ฮาโร มอรีนตะโกนเรียกอยู่เหนือเครื่องดูดฝุ่น จดหมาย เขาคิดอยากจะออกไปข้างนอกอยู่หรอก แต่มีอย่างเดียวให้ทำคือตัดหญ้าในสนาม ซึ่งเขาก็ทำไปแล้วเมื่อวานนี้ เครื่องดูดฝุ่นเงียบเสียงลง ภรรยาของเขาปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับสีหน้าฉุนเฉียวกับจดหมายฉบับหนึ่ง เธอนั่งลงตรงข้ามฮาโร มอรีนเป็นผู้หญิงรูปร่างบอบบาง ผมหงอกขาวไว้ทรงหมวกครอบ และมีท่าเดินกระฉับกระเฉง เมื่อแรกพบกันไม่มีอะไรทำให้เขาสุขใจได้เท่ากับการที่ทำให้เธอหัวเราะ และการเฝ้ามองรูปร่างสมส่วนของเธอ ทรุดฮวบลงอย่างไม่อาจหยุดขำได้ ของคุณ เธอบอก เขาไม่เข้าใจที่ภรรยาพูด กระทั่งเธอเลื่อนซองจดหมายข้ามโต๊ะมาหยุดอยู่ใกล้ๆข้อศอกของฮาโร ทั้งคู่จ้องมองจดหมาย ราวกับไม่เคยเห็นมันมาก่อน มันเป็นจดหมายสีชมพู ตราประทับบอกว่ามาจากเบริกอพรทวีต เขาไม่รู้จักที่เบริก ไม่ว่าที่ไหนเขาก็ไม่รู้จักใครมากนัก อาจจะส่งผิดก็ได้ ฉันว่าไม่หรอก ไปรษณีย์ไม่เคยประทับตาผิดพลาด มอรีนเธอหยิบขนมปังปิ้งออกจากตะแกรง เธอชอบกินแบบเย็นๆแข็งๆ ฮาโรพลิกดูซองจดหมายลึกลับ สีชมพูของซองไม่ใช่สีแบบของใช้ในห้องน้ำ หรือผ้าขนหนูกับผ้าคลุมชักโครกขนปุยสีเข้าชุดกัน สีพวกนั้นเป็นสีชมพูเจิดจ้าที่ทำให้ฮาโรรู้สึกว่าจะอยู่ตรงนั้นไม่ไหว แต่สีของซองจดหมายฉบับนี้ดูอ่อนบาง เป็นสีชมพูอ่อนเฉด Turkish Delight ชื่อกับที่อยู่ของเขาเขียนด้วยปากกาลูกลื่น ลายมือหวัดหวัดขยุกขยุย ตัวหนังสือยึกยือโยเยไปมาเหมือนลายมือเด็กที่เขียนอย่างรีบร้อน คุณฮอฟลาย บ้านเลขที่ สิบสาม ถนนฟอร์ดบิด คิงบิด เซาท์แฮม เขาจำไม่ได้ว่าเป็นลายมือของใคร ว่าไง มอรีนเอ่ยพร้อมส่งมีดให้ เขาจ่อมีดตรงมุมซองและสอดเข้าไปในรอยพับ ระวังล่ะ เธอเตือน เขารู้สึกถึงสายตาของเธอที่มองอยู่ ขณะดึงจดหมายออกมาและสวมแว่นตาอ่านหนังสือกลับเข้าไป ตัวหนังสือบนกระดาษเป็นตัวพิมพ์ ระบุที่อยู่จากสถานที่ซึ่งเขาไม่รู้จัก สถานดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย เซนต์เบอร์นาดีน ฮาโรที่รัก จดหมายฉบับนี้อาจทำให้คุณประหลาดใจ สายตาของเขาเลื่อนลงมาที่ท้ายกระดาษ ว่าไง มอรีนถามอีกครั้ง พับผ่า จากควีนนีแฮนเนสซีน่ะ มอรีนใช้มีดจิ้มตัดเนยมาก้อนหนึ่ง แล้วปาดลงตามแนวยาวของขนมปัง ควีนนี่ไหน เธอเคยทำงานที่โรงเบียร์เมื่อหลายปีก่อน คุณจำไม่ได้หรือ มอรีนยักไหล่ ไม่เห็นจะต้องจำ ทำไมฉันต้องจำคนจากเมื่อหลายปีก่อนด้วย ช่วยส่งแยมให้หน่อยสิ เธออยู่แผนกการเงิน เป็นคนดีมากๆ นั่นมันมามาเลสฮาโร แยมนะสีแดง ถ้าคุณมองสักหน่อยก่อนหยิบแล้วก็ คุณจะพบว่ามันช่วยได้นะ ฮาโรส่งสิ่งที่เธอต้องการให้ก่อนกลับไปสนใจจดหมายต่อ แน่ละ เริ่มต้นอ่านจดหมายได้อย่างงดงาม ซึ่งต่างกันสิ้นเชิงกับลายมือขยุกขยุยบนซอง เขายิ้มพลางนึกว่าควีนี่ก็เป็นคนเช่นนี้เสมอ ทุกอย่างที่เธอทำจะถูกต้องแม่นยำจนเราไม่อาจหาข้อตำหนิได้ เธอจำคุณได้ เธอส่งข้อความคิดถึงมาด้วย มอรีนทำปากจู อีตาคนในวิทยุกำลังพูดว่า คนฝรั่งเศสอยากได้ขนมปังของเรา พวกนั้นเฉือนขนมปังเป็นแผ่นในประเทศไม่ได้ เลยต้องมาเหมาซื้อเอาจากที่นี่ ตานั่นบอกว่าขนมปังอาจขาดตลาดได้ในช่วงฤดูร้อน เธอเว้นจังหวะ ฮาโรมีเรื่องอะไรหรือ เขาไม่ตอบ เขายืดตัวพร้อมกับริมฝีปากอ้า และใบหน้าซีดเผือก เสียงของเขาทั้งแผ่วเบาและเลื่อนลอยเมื่อเปล่งออกมาได้ในที่สุด โรค มะเร็ง ควีนี่เขียนมาบอกลา เขาพยายามตะกุกตะกักหาคำพูดอื่นอีก แต่ก็เปล่งออกมาไม่ได้สักคำ ฮาโรหยิบผ้าเช็ดหน้าออกจากกระเป๋ากางเกงมาสั่งน้ำมูก ผม อืม ให้ตายสิ น้ำตาเอ่อท้นในดวงตาของเขา ผ่านไปชั่วอึดใจ บางทีอาจจะหลายนาที มอรีนกลืนน้ำลายเสียงดังเอื้อกทำลายความเงียบ เสียใจด้วยนะ เธอบอก เขาพยักหน้า เขาน่าจะเงยหน้าขึ้น แต่ก็ไม่สามารถทำได้ เช้านี้อากาศดี เธอเริ่มพูดอีกครั้ง ยกเก้าอี้ออกไปนั่งที่ระเบียงสิ ทว่าฮาโรนั่งนิ่ง ไม่พูดไม่จา จนเธอลุกขึ้นเก็บจานอาหารเปื้อน และหลายอึดใจต่อมาก็มีเสียงเครื่องดูดฝุ่นดังมาจากห้องโถง ฮาโรรู้สึกหายใจหอบ หากเขาขยับแขนขาหรือแม้แต่กล้ามเนื้อมากเกินไป เขาเกรงว่ามันจะจุดชนวนความรู้สึกมากมาย ที่เขาพยายามควบคุมเอาไว้อย่างสุดความสามารถ ทำไมเขาถึงปล่อยให้เวลา ยี่สิบ ปีผ่านไป โดยไม่พยายามตามหาควีนนี่แฮนเนสซี่ ภาพหญิงสาวผมสีเข้มที่เขาเคยทำงานด้วยเมื่อหลายปีก่อนผุดขึ้นในใจ และไม่น่าเชื่อเลย ว่าเธอจะ ยังไงนะ อายุหกสิบงั้นเหรอ และกำลังจะตายเพราะโรคมะเร็งที่อยู่เมืองเบอริก เหลือเชื่อชะมัด เขาคิด เขาไม่เคยเดินทางขึ้นเหนือไปไกลขนาดนั้นเลย เขาชำเลืองมองออกไปในสวน เห็นริ้วพลาสติกเส้นหนึ่งติดอยู่ที่พุ่มลอเรล มันกระพือขึ้นลง แต่ไม่หลุดออกไปเสียที เขายัดจดหมายควีนนี่ใส่กระเป๋ากางเกง ตบแปะๆสองทีเพื่อให้มั่นใจว่ามันถูกเก็บไว้ในที่ที่ปลอดภัย และลุกขึ้นยืน ที่ชั้นบน มอรีนปิดประตูห้องเดวิดอย่างเบามือ แล้วยืนสูดกลิ่นของเขาอยู่สักครู่ เธอเปิดผ้าม่านสีน้ำเงินที่เธอปิดเอาไว้ทุกคืน และตรวจดูว่าไม่มีฝุ่นตรงตำแหน่งที่ขอบผ้าม่าน ตาข่ายชนกับขอบหน้าต่าง เธอขัดกรอบรูปสีเงินของภาพถ่ายสมัยเรียนมหาวิทยาลัยแคมบริดจ์ของเขา กับภาพถ่ายขาวดำตอนที่ยังเป็นทารกซึ่งวางอยู่ข้างๆ เธอคอยดูแลห้องให้สะอาดสะอ้านอยู่เสมอ เพื่อรอเดวิดกลับมา โดยที่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ส่วนหนึ่งของเธอยังรอคอยเสมอ พวกผู้ชายไม่รู้หรอกว่าการเป็นแม่คนหรือความเจ็บปวดจากการรักลูก แม้ในยามที่เขาออกจากบ้านไปแล้วนั้นจะเป็นอย่างไร เธอคิดถึงฮาโรที่อยู่ชั้นล่างกับจดหมายสีชมพู และอยากให้ตัวเองสามารถคุยกับลูกชายได้ มอรีนออกจากห้องอย่างเงียบเชียบเหมือนตอนเช้ามา แล้วเดินไปรื้อผ้าปูที่นอน ฮาโรฟลายหยิบกระดาษยี่ห้อบาซิลดอนบอนหลายแผ่นออกมาจากลิ้นชักตู้ พร้อมปากกาโรลเลอร์บอลด้ามหนึ่งของมอรีน เราพูดอะไรกับผู้หญิงที่กำลังจะตายด้วยโรคมะเร็งกันนะ เขาอยากให้เธอรู้ว่าเขาเสียใจเพียงใด แต่มันไม่ถูกต้องหากจะเขียนว่าด้วยความเห็นอกเห็นใจ เพราะนั่นเป็นข้อความบนการ์ดในร้านขายของที่ไว้ใช้หลังจากเหตุการณ์ผ่านพ้นไปแล้วตามที่ทำกัน และถึงอย่างไรมันก็ฟังเป็นทางการเกินไป ราวกับเขาไม่ได้ใส่ใจจริงๆ เขาจึงลองอีกแบบ คุณเฮนเนสซี่ที่รัก ผมหวังจากใจจริงให้อาการของคุณดีขึ้น ทว่าเมื่อวางปากกาลงเพื่อตรวจสอบข้อความนั้น มันก็ให้ความรู้สึกทั้งทื่อมะลื่อและดูไม่น่าเชื่อ เขาจึงขยำกระดาษเป็นก้อนกลม และลองใหม่อีกครั้ง เขาไม่เคยเก่งเรื่องการแสดงความรู้สึกของตัวเองสักที สิ่งที่เขารู้สึกนั้นยิ่งใหญ่จนยากจะหาคำมาบรรยาย และถึงแม้ว่าทำได้ มันก็ไม่ค่อยเหมาะสมสักเท่าไหร่ ที่จะเขียนจดหมายถึงคนที่เขาไม่เคยติดต่อด้วยเลย ในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา หากเป็นไปในทางกลับกัน ควีนนี่คงจะรู้ดีว่าต้องทำอย่างไร ฮาโร เสียงของมอรีนทำเขาประหลาดใจ เขาคิดว่าเธอกำลังขัดอะไรบางอย่าง หรือคุยกับเดวิดอยู่ชั้นบน เธอสวมถุงมือยางอยู่ ผมกำลังเขียนจดหมายถึงควีนนี่ จดหมายหรือ เธอมักพูดซ้ำในสิ่งที่เขาพูด ใช่คุณอยากเซ็นชื่อด้วยไหม ไม่ดีกว่า คงไม่ค่อยเหมาะที่จะเซ็นจดหมายถึงคนที่ฉันไม่รู้จัก ถึงเวลาเลิกกังวลเรื่องการแสดงความรู้สึกอย่างสวยงามได้แล้ว ฮาโรเพียงแค่ต้องเขียนคำต่างๆในหัวลงไปเท่านั้น ควีนนี่ที่รัก ขอบคุณสำหรับจดหมาย ผมเสียใจอย่างยิ่ง ขอแสดง ขีดฆ่า ด้วยความปรารถนาดี ฮาโรลด์ ฟราย มันว่างโหวง แต่ก็มีเพียงเท่านั้น เขาสอดจดหมายใส่ซอง รีบปิดผนึก และลอกที่อยู่ของสถานที่ดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายของเซนต์เบอร์นาดีนลงบนหน้าซอง ผมจะไปที่ตู้ไปรษณีย์แป๊บนึงนะ สิบเอ็ดโมงกว่าแล้วเขาหยิบเสื้อแจ็คเก็ตกันน้ำจากตะขอตรงที่มอรีนชอบให้เขาแขวนไว้ที่ประตู มีกลิ่นอุ่นๆและอากาศเค็มปร่าลอยมาปะทะจมูก ทว่าภรรยาของเขามายืนอยู่ข้างๆ ก่อนที่เท้าซ้ายของเขาจะก้าวข้ามธรณีประตู คุณจะไปนานไหม ผมจะไปตรงสุดถนนนี่เอง เธอแหงนมองเขาไม่วางตา ด้วยดวงตาสีเขียวตะไคร่น้ำและคางบอบบาง เขาอยากให้ตัวเองรู้ว่าต้องพูดอะไร แต่เขาไม่รู้ อย่างน้อยก็ไม่ใช่คำพูดที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงใด เขาปรารถนาอยากสัมผัสตัวเธอเหมือนในวันเก่าก่อน อยากโน้มศีรษะลงไปบนไหล่ของเธอและค้างไว้ตรงนั้น ไปแล้วนะมอรีน เขาปิดประตูบ้านกั้นระหว่างพวกเขา พยายามไม่ให้มันกระแทกดังปัง
เพราะเรื่องราวดีๆ ฟังได้ทุกวัน
ติดตามหนังสือเล่มนี้ต่อได้จากร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ติดตาม Amarinbooks Podcast ได้แล้วทุกช่องทางรับฟังของคุณ ทั้ง SoundCloud Podbean Spotify และ YouTube Amarinbooks